นี่ค่ะไข่ไก่ มาเก็บไข่นะคะ ที่กินแหนแดง ไข่จะสวยมากแล้วก็ไม่คาวนะคะท่านผู้ชม คือคนจะติดใจมากเลย ไม่พอขายนะคะ ไม่พอขาย เรียงคิวกันแล้วค่ะ นี่ ไข่ไก่ สวยไม่คาว กลิ่นไม่คาวนะคะ ดีมากไก่กินแหนแดงค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการให้แหนแดงกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีหลายคนถามมาอยากให้เล็กทำให้ดูนะคะ วิธีการผสมแหนแดงให้อาหารไก่นะคะ อยากให้ทำให้ดูมากๆเลย วันนี้จะมาผสมให้ดูแล้วก็นำไปให้ไก่กินนะคะอ่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นแหนแดงที่ เล็กเตรียมเก็บส่งนะคะ มันขาดอยู่อีกกิโลนึงนะ สั่งมาหลายโลเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้จะไปเก็บแหนแดง เอาไปเลี้ยงไก่ค่ะ ไปดูกันเลยด้านนี้ นี่เล็กจะชอบมากเลยแหนแดงที่มีสีแดงนะคะ ชอบมากเลยเพราะว่าสวยด้วยแล้วก็ ไก่ก็ชอบกินแล้วก็กะละมังนั้นจะเขียว เขียวแล้วก็แน่นมากนะคะ ส่วนกะละมังอื่นๆ คือขยายต่อ เมื่อกี้เก็บไปแล้วเนาะส่งลูกค้าอ่ะเรามาดูเลย อาหารไก่ โดยประมาณนะคะ ครึ่งกิโลกรัมปกติเล็กจะให้หนึ่งกิโล นะ เราลดลง เหลือครึ่งกิโลค่ะ ดูแหนสวยมาก นี่ ให้อาหารไก่เป็ด กุ้งหอย ปูปลานะคะ ได้เลย อ่ะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราใช้มือขยำผสมกันค่ะ ท่านผู้ชม เคยให้แบบเดี่ยวๆแล้วนะคะ สู้เอามาผสมกับอาหารไก่ไม่ได้ จะชอบมากแล้วก็ได้กินเหมือนเหมือนได้กินผักเป็นอาหารเสริมด้วย ไก่อารมณ์ดีค่ะ ไก่อารมณ์ดี อาหารก็ เป็นอาหารไก่ไข่นะคะ ไม่ใช่แบบอาหารไก่บ้านนะ เขาจะมี สารอาหารที่บำรุง ที่เป็นอาหารหลักนะคะ จะทำให้ไก่เราไข่ดี เนี่ยใช้มือผสมลงไปแบบเนี้ย ลดต้นทุนได้เยอะมากค่ะ แล้วก็จากการเลี้ยงมานะคะ ไก่จะแบบไข่ดีให้ไข่ตลอด แล้วก็ คนที่ได้กินไข่ ที่เล็กเลี้ยงนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบกินมังสวิรัติหรือกินเจที่เขายังกินไข่อยู่นะ คือเขาบอกว่าไข่ไก่ ของเล็กนะคะไม่คาว เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เลี้ยงแค่เจ็ดตัว ไข่ทุกวัน บางวันบางตัวก็ไข่สองฟองก็มีนะคะ ดีจริงๆ อ่า นี่ค่ะ เหมือนกระเพราเลย นี่ค่ะ ไก่ชอบมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า มาค่ะ เล็ก เอาไก่นะคะ ไว้ใต้ยุ้งข้าว เล้าข้าวนะคะ ภาคอีสานเรียกเล้าข้าวเนาะ มาเลย แอบออกอีกแล้ว <laughs> แอบออกอีกแล้ว เห็นไหมอยากกิน เนี่ยค่ะ ก็จะล้อมตาข่ายไว้แล้วก็มีกว้างพอสมควรนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงไก่กัน แป๊บหนึ่งค่ะ อ่า จริงๆวางให้เลยก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่ค่อยดีเพราะว่าไก่ชอบเขี่ยใช่ไหม แล้วกินไปพออิ่มแล้วก็จะเขี่ย ฉะนั้นเล็กจะให้ไว้ตรงรางของอาหารไก่นะคะ เขาจะเขี่ยไม่ถึง คือไก่จะเขี่ยไม่ถึงนะคะ นี่ กินดีมากค่ะ อยากเข้ามา เปิดให้ก่อน มานี่แล้วลูก อามา กุ๊ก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 หนีไปแล้วกลัวไม้ ไก่จะกลัวไม้ เนี่ยค่ะ ถอยลูกอย่าเหยียบ มาลูกมา กุ๊ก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 มาแล้วนะก็จะเหลือไว้ให้เห็นไหม เขาจะเขี่ยพวกดินพวกอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเทให้ นี่ แบบนี้เลย ที่นี่คือจะให้กินแบบเต็มอิ่มเลยนะคะ กินเต็มอิ่มเลย แล้วก็ให้เดินบริเวณกว้างค่ะ